Story ฮีลใจวันนี้นะคะ อยากจะพาทุกคนมาทำกิจกรรมหนึ่ง ที่เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มที่เรารักมากๆเล่มหนึ่ง นั่นก็คือ How to Live Like the Little Prince นะคะ หรือวิถีเจ้าชายน้อย โดยสเตฟาน กานิเย่ วิไลรัตน์ เอมเอี่ยมแปลนะคะ โดยคอนเซปต์มีอยู่ว่า ผู้ใหญ่ทุกคนล้วนเคยเป็นเด็กมาก่อน แต่มีไม่กี่คนหรอกที่ยังจำได้ ฉะนั้น อยากให้ทุกคนลองนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง แล้วหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาลองเขียน โปรดเขียนความฝัน ความปรารถนาและความหวังทั้งหมดที่คุณเคยมีในช่วงต้นวัย เมื่อคิดถึงชีวิตในอนาคตของตัวเอง โปรดซื่อสัตย์และย้อนนึกถึงความปรารถนาที่จริงใจที่สุดในตอนนั้น เพียงระลึกถึงสิ่งที่คุณอยากได้รับมากที่สุดในอดีต แม้ว่าในตอนนี้ มันอาจจะดูห่างไกลความเป็นจริงสำหรับคุณก็ตาม หากใครได้ลองแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะ